สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะกลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วอีกแล้วนะครับผม วันนี้วันนี้เป็นทางการนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามานะฮะกับรถเดิมๆโรงงานซึ่งหายากนะครับผมจะเป็นตัว DBL XLT นะครับคันนี้ความปลอดภัยมาเต็มเลยนะครับผมเป็น limited แล้วนะเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ หาไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขาเริ่มผลิตไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนอะแต่ที่เรายังมีรถอยู่นะฮะ เราเลยจับโปรพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับเจ้า DBL XLT คันนี้นะครับ สีเงินนะครับผม ครับ ราคาพิเศษของเจ้า DBL XLT คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว limited หายากมากนะฮะ ไม่มีแล้วนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ แต่ว่า อย่าเพิ่งฟังแค่นี้ครับ ลูกค้าครับส่วนลดหนักๆนะครับคันนี้ครับหนึ่งถึงหนึ่งแสนสามหมื่นบาทไปเลยนะฮะ สำหรับเจ้าสุดหล่อของโอคันนี้นะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เป็นกระบะพรีเมียมมานะฮะ ถามว่าพรีเมียมยังไงเนี่ยเราตามกันมาเลยดีกว่าครับว่ากระบะเจ้า DBL XLT นะครับ คันหล่อๆสีเงินคันนี้นะฮะมันต่างจากปกติยังไงนะครับผมลูกค้าหากันนะบอกได้เลยนะฮะเพราะว่าไม่มีผลิตเพิ่มแล้วด้วย แล้วก็เป็น rare item แล้วจริงๆนะครับสำหรับเจ้าคนนี้ ก่อนจะมาไล่ทีละชิ้นทีละจุดเนี่ยนะฮะว่า
Wow.
พรีเมียมสุดๆแบบไหนนะครับ ก่อนรับชมคลิปเต็มนะฮะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โอหน่อยนะครับผม แล้วเรามาดูดูครับว่าเจ้า XLT คันหล่อๆคันนี้นะครับ มันน่าใช้มันน่าโดนยังไงนะครับมา นี่นะครับ XLT นะครับ มาที่กระจังด้านหน้าก่อนนะครับ กระบะพรีเมียมคันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะฮะเป็นเจ้าของจับจองกันได้นะครับ กระจังหน้าของ XLT เนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับ สังเกตด้านหน้าฮะ จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ ตัดกับโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินนะครับผม ก็จะสวยดูดันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกนะฮะในส่วนของตรงนี้ก็จะ มีโครเมียมให้ด้วยนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่นะฮะเวลาคุณลูกค้าวิ่งรถเนี่ย ลมจะถ่ายเทอากาศได้ดีมากนะครับ นี่ครับดูจากตรงนี้ฮะ โอ้โหบาคาราฮึกเลยฮะ ออยคูลเลอร์ใหญ่มากครับ สีเงินดูแลง่ายนะครับ ลูกค้าครับ ถามว่าได้สีนี้ไปนะครับ ขับรถนะครับ เดินทางทำมาหากินเดินทางใช้ธุรกิจนะฮะใช้ได้ดีเลยครับ ผมดูแลง่ายเลย นี่นะฮะด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับซุ้มล้อนะฮะจะเป็นแบบว่าดำด้านนะครับเดิมโรงงานนะ ลูกค้าอยากเน้นแต่งเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ล้อของเจ้า XLT คันนี้นะฮะลายเทมมานะฮะ ก็ให้ของ Bridgestone มาเลยนะครับ ให้อย่างดีมาเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ก็คือจะล้อแอลลอยลายสวยๆอย่างนี้นะครับ ปีกนกขนาดใหญ่นะครับ ของเจ้าฟอร์ดนี่คือ ดูดันทนทานนะครับอย่างที่สโลแกนเขาบอกไว้นะฮะสโลแกนโอเพิ่มเพิ่มไปด้วยครับโอเพิ่มสโลแกนเพิ่มไปด้วย คันนี้นะฮะเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะฮะแล้วก็ตรงแก้มครอบเครื่องเนี่ย ก็จะมีคำว่าเทอร์โบสีเงินด้วยแม่นี่แหละครับคือความพรีเมียมของเขานะครับผม บันไดข้างขนาดใหญ่ครับ พร้อมกันลื่นนะครับ อันนี้ก็คือมาเดิมๆโรงงานให้คุณลูกค้าเลยนะฮะ หูช้างมีไฟด้วยนะครับผมแต่เป็น smart keyless แล้วนะครับ โอ้โห ใช้งานง่ายครับ ดูข้างในครับหรูหรามาเห่าไหมฮะ นี่เกียร์ธรรมดานะ ข้างในก็ให้แบบพรีเมียมพรีเมียมมาเลยนะครับ นี่เลย สวยงามมากครับ สีเงินดูแลง่ายเนาะที่โอบอกไปนี่ดูด้านหลังนิดนึงครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เอกลักษณ์พิเศษของเจ้า XLT นะฮะ ก็คือจะมีตรงนี้ครับแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าเดินทางไกลๆไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ อันนี้เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ แล้วก็การเปิดประตูก็คือใช้งานง่ายครับ บีบอย่างนี้เลยนะครับ ได้ความแข็งแรงทนทานนะครับผม อ่า ของเจ้า XLT คันนี้ก็สวยเลยทีเดียวครับฝาถังน้ำมันนะฮะปลดลงรถปุ๊บเติมได้เลย เติมเป็นตัวดีเซลนะครับคันนี้ บี ยี่สิบ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห ดูด้านหลังครับ โช้คของเรานะฮะ อยู่นอกแคสซีนะฮะ เป็นเอกลักษณ์พิเศษของ Ford นะครับ แล้วก็แหนบถึง สี่ ชิ้นเลยทีเดียว ซึ่งแหนบตัวนี้นะครับเคลมโรงงานมาแล้วนะครับ บรรทุกได้หนักถึง หนึ่งจุดสอง ตันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห เหลือๆครับ โอบอกได้เลยฮะ ตัวด้านหลังกระบะนะครับเขาจะมีการเจาะตัวถังไว้ให้รอคุณลูกค้าใส่ roll bar เพิ่มได้เลยนะครับ มีทั้งหมด หก จุดนะครับผม กระบะ liner เดิมๆโรงงานเป็นอย่างนี้นะ แต่โอเฟอร์ให้เป็นของแท้เลยนะครับ คุณลูกค้าจะได้ของแท้ไปใช้นะครับผม อ่า ตัวนี่ครับ ตัวบันไดด้านหลังนะ นี่ครับไม่ใช่กันชนหลังนะครับแหมชอบจำสลับกัน เราสามารถใช้งานง่ายนะครับปีนปุ๊บขึ้นขนสัมภาระได้ง่ายได้เลยนะครับสำหรับเจ้า XLT คันนี้นะฮะ อ่านี่ออกพามาด้านหลังนิดนึงครับ เซ็นเซอร์มีแล้วนะครับตรงบันไดท้ายนะครับ นี่ ข้างหลังสี่จุดนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ เจ้ากระบะคันนี้บอกว่าแล้วครับว่าเป็นกระบะพรีเมียมนะฮะ high-end แล้วก็นี่เลยครับบ่งบอกเอกลักษณ์นะฮะ ไม่ใช่สติกเกอร์นะฮะ อันนี้เป็นอะคริลิกเงาเลยนะครับ ก็จะมีคำว่า XLT นะฮะ ติดที่ตัวฝาท้ายนะครับ พร้อมกับโลโก้ฟอร์ดแล้วก็กล้องหลังนะฮะเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับโอ้โหของเขานี่ลึก ลึกมากครับ บรรจุสัมภาระได้เยอะมากนะครับบอกกันเลยนะฮะการออกแบบนี้ไม่ได้ออกแบบออกแบบมาลวงๆนะครับคุณลูกค้า มีการวิจงวิจัยออกแบบมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่พาเลทได้เลยนะ เพราะว่าเขาก็จะกว้างกว่าปกตินะครับ คุณลูกค้าใส่พาเลทนี่คือใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โอ้โห สวยเลยทีเดียว นะครับลูกค้ามารอจับจองกันเยอะนะครับ เล็งกันเยอะนะลูกค้าบอกเลยนะครับสีนี้นะดูแลง่ายนะครับ โอ้โหพี่โอพาเข้ามาให้ดูด้านในห้องโดยสารนิดนึงครับผม นี่ครับ เรามาเน้นฟังก์ชันเด่นๆเนาะ นี่ครับเบาะก็สวยแล้วนะครับ เป็นปรับ manual อยู่นะ แต่ถามว่าก็ใช้งานง่ายครับ นี่ครับ การวางตำแหน่งแป้นคลัตช์นะครับเบรกแล้วก็คันเร่งนะครับ ออกแบบมันพิเศษมาก ในส่วนของตรงนี้ฮะ นี่เลยครับปรับไฟด้านนี้ด้วยนะครับ ปรับไฟเรือนไมล์ก็ตรงนี้ได้เลย ความสูงของไฟสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีเรื่อยบอกอยู่ใช่ไหมครับ อย่างลูกค้าสามารถหมุนได้ฮะ โอ้โห เพราะนั้นยังไม่พอครับคุณลูกค้าเลยครับ นี่ครับ เป็น engine start แล้วนะฮะโอ้โห start stop นะครับ กระบะเกียร์ธรรมดานะ โอ้โหยกขึ้นมาให้ดูครับ ขึ้นง่ายครับ มีที่จับ นี่เลยโอ้โห หน้าจอครับ ขนาดใหญ่นะครับ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่เนาะ ใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็คันนี้นะฮะโอจะบอกว่า ฟังก์ชันมาเต็มครับ ระบบความปลอดภัยนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ cruise control นะครับ เซตระยะได้นะฮะ ตั้ง limit ความเร็ว แล้วก็มี lane keep ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะทำงานกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้ นี่ ไฟเป็น แอล อี ดี นะ โอ้ขอปิดไฟมือครับ โอ้โห สว่าง สว่างมาก บอกได้เลย ในขนาดถ่ายกลางคืนนะนะ เปิดทีนี้เห็นทั้งคันครับ แล้วก็พวงมาลัยเห็นไหมครับ นี่จะมีครับโครเมียมตรงนี้ด้วยนะฮะเป็นคล้ายๆเป็น no black นะครับผม การสั่งงานได้ส่งด้วยเสียงตรงนี้นะฮะ รับเข้ารับออก โทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้เลย หน้าจอใหญ่มากครับคุณลูกค้าครับ นี่ฮะกุญแจครับพรีเมียมจริงๆนะฮะ เราแค่เหยียบค้างนะครับ อันนี้เป็น smart keyless แล้ว นี่ครับ โอ้โห สตาร์ทมาแล้วครับแอร์เย็นฉ่ำครับ เห็นไหมฮะหน้าจอ เป็นแบบ push start แต่ stop แล้วนะฮะนี่ครับเขาจะบอก ข้อมูลต่างๆนะครับ เรากด reset ได้นะครับอ่ากดมา reset ได้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ แท่น wireless charger นะฮะ มีให้แล้วสำหรับเจ้า XLT นะครับผม หน้าจอขนาดใหญ่สามารถปรับแอร์ซ้ายขวาได้นะครับ ฝั่งไหนร้อนฝั่งไหนหนาวเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ ใช้งานง่ายครับ เวลาเข้าเกียร์ R ก็เนี่ยครับดันขึ้นมา ดันแหวนขึ้นมานะฮะแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับ โอ้โห สวยๆจบๆครับความปลอดภัยมาเต็มเลยครับรุ่นนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปโปรดีกว่าครับ ครับจบไปนะครับสำหรับเจ้ากระบะตัว DBL XLT นะครับ โปรดีๆแบบนี้นะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นของคุณนะฮะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายครับ เราให้ส่วนลดไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทไปเลยทีเดียวนะครับผม ชอบโปรดีๆแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นของคุณนะฮะ เป็นเจ้าของจับจองกันได้นะครับ โทรมากิ้งกัง add ไลน์มาปรึกษากันก่อนได้นะครับสแกน คิว อาร์โค้ดโอด้านล่างได้นะฮะ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะฮะศูนย์เก้าหกนะครับ เก้าหกเจ็ด ห้าสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอยินดีให้คำปรึกษาได้เต็มที่นะฮะ อยากได้ฟอร์มแบบไหนบอกโอได้ตลอดเลยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้คลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ